ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเขลันจิกจิกจิกมาหาแจ่มแหลมจัง กับสโลแกนที่ว่านิทานมาแล้ว <laughs> ก็เตรียมฟังกันได้นะครับหรือว่าจะสมัครมาเป็นตัวละครในนิทานก็ได้นะตอนนี้รับสมัครแล้วก็สมัครกันมาแล้วด้วยว่ากันไปแล้วแต่โอกาสถ้าสมัครกันมาสองคนผัวเมียเมียก็จะเล่าเรื่องแบบนี้ได้ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ผัวเมียเดี๋ยวจะมีเรื่องกันนอกจอ <laughs> เอาไม่พูดพร่ำทำนิทานกันเลยดีกว่านะครับมาแล้วไม่เสียเวลา กับนิทานที่ให้ชื่อเรื่องว่า ตีเนียน ตีไม่ใช่ตีผู้หญิงชื่อเนียนนะ ก็บอกว่าการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสัก 2-3 พันปีเห็นจะได้ <coughs> มีนักธุรกิจหนุ่มชื่อว่าเสี่ยตุ๋ย เสี่ยตุ๋ยเป็นนักธุรกิจ เขาเรียกว่าวัยรุ่นรุ่นคนรุ่นใหม่ว่าอย่างนั้นเถอะ วันหนึ่ง ความใกล้ชิดเป็นเหตุ กับเลขาสาวสวยอันไหน เกิดอารมณ์เสน่หาน้องเลขาขึ้นมา ทั้งคู่จึงไปลงเอยกันที่บ้านของเลขาสาวสวยแต่ว่าไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาผัวเมีย <laughs> ปรากฏว่าโอ้โหใช้เวลาติ๊กกะดีร่วมรักกันตลอดบ่ายโอ้โหจนถึงตลอดบ่ายโอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ เสี่ยตุ๋ยก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียว่าอย่างนั้นเอาละสิ จนกระทั่งโอ้โหเขาเรียกว่าหมอบกระแตโอ้หลับไปยาวมากเลยทีเดียวยุงนี่ยุ่งจริงๆปรากฏว่าเสี่ยตุ๋ยสะดุ้งสุดตัวตายแล้วเว้ยตายแล้วว่าคราวนี้อีแกที่บ้าน ยายน้อยฆ่าค่ะแน่ๆเลยโอ้โหดูสิ ว่าแล้วก็คงจะคิดว่าป่านนี้ทำไมไม่กลับ ภรรยาต้องสงสัยแน่ๆเหมือนกันทุกคนแหละ จึงรีบให้เลขาสาวสวยเอารองเท้าทั้งสองข้างน้องจ๋า น้องช่วยพี่หน่อยนะจ๊ะน้องเอารองเท้าไปถูพื้นหญ้าแล้วก็ขี้โคลนให้เลอะเทอะเข้าไว้นะพี่จะกลับแล้วอันนะว่าแล้วก็รีบ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยอันนะปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่โอ้ประมาณแล้วก็ใส่รองเท้ากลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้าน ภรรยาน้อยหรือว่า เมียแกชื่อ น้อยว่าอย่างนั้นคุณนายน้อย เท้าสะเอวรออยู่และข้างๆก็มีทั้งมีดขอมีดเงาแล้วก็อะไรนะไม้ตะพด ตะบองเอ้ยหลายอย่างอาวุธเยอะว่างั้น <laughs> แล้วก็ตะโกนว่าแล้วคุณนายน้อยก็ตะโกนไปไหนมาละแกฮะบอกมันซะดีๆอันนะ ฝ่ายเสียตุ๋ยโอ้ใจเย็นๆนะที่รัก ผมไม่สามารถจะโกหกคุณได้อีกต่อไปแล้วผมได้ไปธุระกับเลขาสาวสวยของผมแล้วผมก็มีอะไรกับเธอตอนช่วงบ่าย และผมก็เผลอหลับไปผมขอสารรูปสารภาพเลยและเพิ่งจะตื่นมาตอน 2 ทุ่ม นี่แหละ ว่าแล้วเสียตุ๋ยก็ทำหน้าหมองๆเศร้าๆว่าอย่างนั้น เล่าอะไรนะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเหมือนพวกเรานี่แหละ <laughs> ว่ากันเข้าไป <laughs> สักพักหนึ่งโอ้โห เขาเรียกว่าคุณนายน้อยก็เหลือบไปเห็นรองเท้าที่เลอะเปื้อนทั้งหญ้าทั้งขี้โคลนว่าอย่างนั้น แล้วก็หันมาพูดกับเสียตุ๋ยด้วยเสียงนิ่มนวลไม่แข็งเหมือนตอนที่กลับมา ตุ๋ยนะตุ๋ยอย่ามาโกหกน้อยเลยนะคะ น้อยรู้แล้วว่าตุ๋ยแอบไปตีกอล์ฟมาใช่ไหมคิดว่าน้อยโง่หรือไง โอ้โห สรุปแล้วเอามุกนี้ไปใช้ก็ได้นะเข้าท่าเหมือนกัน ลูกผู้ชายที่ชื่อคุณแผนคุณช้างอย่างพวกเราต้องทำนะ <laughs> เอาเวลาหมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเฮรัญยิกยิกมาเลยจำนำลาบวกกันแล้วจะแล้วทุกคนสวัสดี <laughs>